อาสาสมัครเกษตรคนเก่งตอน เศรษฐกิจพอเพียงคนหนองปรือ
สวัสดีครับผมชัชวาลย์หมายพึ่งนะครับ อยู่ หมู่3นะฮะอยู่หมู่3ตำบลหนองปรืออำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ค่ะแล้ว
พี่ชัดครับ ในพื้นที่บริเวณรอบๆบ้านพี่เนี่ยครับ มีการปลูกพืชชนิดใดหรือเลี้ยงสัตว์น้ำอะไรบ้างครับ
ผมก็เป็น เกษตรกรของที่นี่นะครับแล้วก็มีพื้นที่ที่ทำการเกษตรที่นี่ก็9ไร่ นะฮะ9ไร่ก็มันมีเป็นส่วนๆก็มีบ่อปลานะครับแล้วก็ไม้ป่าไม้ก็คือไม้ป่าก็มีทั้งพยุงมีทั้งไม้สักนะครับแล้วก็ไม้ผลนะครับมีมะม่วงมีฝรั่งมีมะยม มีขนุนอะไรนะครับแล้วก็ปลานะฮะปลานิลก็ไม่ได้ขายอันนี้เลี้ยงไว้เพื่อกินเองนะครับแล้วก็แจกจ่ายใครมาซื้ออะไรก็ได้นะครับแล้วก็มีแปลงผักนะครับ แปลงผักด้านนู้นแล้วก็มีฝรั่งนะครับ มีฝรั่งนะครับก็ประมาณนี้ นะครับ
แล้วในพื้นที่นี้มีการรวมกลุ่มของเกษตรกรเพื่อมาส่งเสริมหรือพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ไหมครับพี่
ผมมีการรวมกลุ่มของเกษตรกรนะครับที่ตำบลหนองปรือเนี่ยปกติแล้วมันเป็นพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะครับชาวบ้านแต่ละคนก็ส่วนใหญ่เป็นบ้านจัดสรรบ้างแล้วก็มีที่มันก็ไม่ใช่ของตัวเองนะครับก็มีที่กันเล็กๆน้อยๆก็มีการรวมกลุ่มกันของเกษตรกรนะครับที่มาอยู่ที่บ้านผมเนี่ยก็เพื่อจะส่งเสริมให้มีการปลูกผัก คือที่ใช้ในครัวเรือนแล้วก็ถ้ามันเหลือเยอะก็เอาไว้ขายแล้วก็เอาไว้แจกกันนะครับ ตามทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับอันนี้ในอนาคต ที่ผมกำลังรวมกลุ่มกันนี้ก็เพื่อจะผลักดันให้เป็นการปลูกผักในน้ำนะครับหรือว่าในปุ๋ยน้ำนะครับในกล่องโฟมนะครับอย่างน้อยเพื่อปรับตัวจาก คนที่เคยปลูก มีพื้นที่ใหญ่ๆเคยปลูกผักแล้วพื้นที่ในอนาคตเนี่ยพื้นที่ก็จะเหลือน้อยก็ปลูกผัก ในน้ำเนี่ยก็จะเหมาะกับสภาพพื้นที่ในอนาคตนะครับก็ของผมนี่ที่อยู่ตอนนี้ก็ปลูกผักหลากหลายนะครับปลูกพืชหลากหลายก็มีทั้ง ฝรั่งนะครับผัก พืชผักสวนครัวแล้วก็ผลไม้ไม้ผลนะครับแล้วก็ไม้ป่านะไม้ป่าก็มีทั้งต้นสักต้นพยุงนะครับ แล้วก็มีไม้ผลก็มะขามมะม่วงนะครับแล้วก็มีปลามีบ่อปลาแต่ว่าพื้นที่มันก็น้อยก็ไม่ได้ถึงกับขายแต่ก็เอาไว้กินเอาไว้ขายบ้างเล็กๆน้อยๆถ้าคนมาขอซื้อนะครับเศรษฐกิจ พอเพียงนะครับก็คือถ้าเราพูดกันถึงสภาพแวดล้อมจริงๆพื้นที่มีพื้นที่น้อยนะครับ ก็จะพยายามผลักดัน ให้อยู่ได้นะครับในพื้นที่เมืองในอนาคตครับ